สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ก็ตอนนี้ก็นู่นรถใครอยู่ข้างหลัง รถช่างตั้ม คันบัลเริ่มเลย คันบัลเลอร์เลยนะคะ ค่ะ นี่แล้วรถใครจอดอยู่ รถของชิดปากเปเดี๋ยวมารับ มารับคนที่โคกหนองนาไปกินอะไร ไปกินอะไรแถวกกอกนะคะ เสียงใคร แต่ก่อนชิดจะนั่งอยู่ดาดฟ้าตรงนี้แหละ สมัยก่อน ร้านกาแฟช็อปกาแฟคุณกินี่แหละ พาสวมากินก๋วยเตี๋ยว
เป็นโรคแล้ว
เป็นน้ำหนักลดลงนะเป็นแบบว่า
ร้อยเจ็ดสิบห้าของมันน่ะหลายกว่าของกันของกันร้อยสามสิบห้า
ค่อย เจ็ดสิบเจ็ดเบาหวาน
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
แม่ก็ขยันกินอันนั้นมันที่จอย เราเห็นค่อยแล้วป้าเขาเห็นเลย
สาวคลิปก่อน
มาบุก
กกอก เป็นยังไงบ้างไปหลงป่าเหรอ
ไปป่าผักหวานมาถึงก็ไปป่าผักหวานเลย
ออนซอนไหมผักหวานเขามีดอกไหม
ซอนผักหวาน
อยากปลูกไหมปุ๊
จะได้เนาะต้นอะไรนะไอ้
ไปเก็บของแม่บุญถินบอก
แล้วไม่ได้ไปเก็บของป้าดาเหรอ
เวลา
ก็ไปเก็บของไม่ได้นั่นแหละ
อ๋อเก็บของแม่ดาด้วย
บอกเก็บอยู่เฮือนไหน
ของป้าดาทั้งของแม่บุญถินเหรอ
ปกติ
อืมโอ้ได้หลายแล้วจ้ะ สมใจชิดแล้วล่ะ
พอกับไปฝากแม่
ทำไมผักไม่ขึ้นภูเหล็กไฟล่ะ ไปไหม
วันหลังก่อน
ดอกมันจะได้
ให้ฝนมันลงก่อน
ดอกมันนะ
ไอ้ชิดยังอยู่มาอีก
ดอกมันเถอะเด้อภูเหล็กไฟ
ขึ้นภูเหล็กไฟ
ถ้ามันออกดอกมันจะไม่แตกยอด
รีบเลยแม่นละบ่ว่า
แตกเหมือนเดิม แต่ดอกมันจะอร่อย
เลยว่าปฏิ
แข็งรีบรีบคือกันนี่แม่นละบ่หวาน
เคยกินไหมดอกผักหวาน
หวานมันก็รีบเบิดนั่นแหละของเรื่องมันจ่อยเฮ้ย
แข็งรีบ
เนาะ
ตลาดน้อยอ่ะ
แล้วตัว
โอ้ยกินทุกวัน
ตัวไอชิดเราเด่นอะไรวะดอกมาแล้วปะ
อาชีพคือมีมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
คือมาหาเพื่อน
คือไปให้เพิ่ม
เรามากินอันนั้นชิ้นด้วยนี่ก่อน
ไปกินลูกชิ้นให้มันหมดลูกปะ
กินหมดถ้วยไหมเนี่ย
อิ่มแล้วบ่
หมดแล้ว
ไปทางไหนมา
ไปสวน
ไปไล่ไปสวนไปรับมะขามออเดอร์
ทำออเดอร์ส่งมะขามแล้วก็จะเอามะขามหวานมา ให้เพื่อนๆได้กินกัน เออไม่มีอะไรฝาก
โอ้โห
ก็กินด้วยกันไปเลย
ค่อยก็ลืมตะกร้าเจ้าเหมือนกันนะวางอยู่เลย
เรา
ไม่เป็นไรจ้ะ
เวลาเรามาเราก็มาแต่ตัวแล้วหัวใจ
พอดีจะเอามะขามสามรสฝากป้ากับลุงด้วย แล้วก็มะขามหวาน แต่อันนี้เราก็ไปกินด้วยกัน ถ้าจะให้ทุกคนมันก็คงสิบพอ
ไปกินด้วยกันนั่นแหละ
น้ำกันเหรออยู่น้ำกัน
กินน้ำกันแล้วเราก็ไปนั่งเล่นที่บ้านลุงก็กินกัน
ใช่ สั่งไม่ให้ชิดนะให้แม่ค้าปรุงให้เลย
เนี่ยแตะหนึ่งถ้วย
เห็ดเห็ดให้เพื่อนเราบ่เห็ดเราบ่คะถุงนึง
อืมเดี๋ยวรอแม่พีก่อนแม่พีก็จะมากินด้วย
ไม่เป็นไรกินก็ไปก่อนก็ได้
บอสจะกินบ่
กิน
กิน
กินกะอย่าพาเห็ดก็ได้ค่ะ
อย่าเฝ้าเห็ด
จ้า
เห็ดแต่ของแม่พีก่อน
ให้ถ่าก็ถ่าอยู่หันละ
หรือไม่ก็
อืม
เฮ้ยมีไผถา
โอ้ยคนขับรถข่อย
คนขับรถ
ถือหูไปเลยลงรถนี่
ไปไหมไปไหมไอ้ปุ๊ไป
นี่อันไปอันนะนะไปอันนะคือรถน้ำลาย
แต่ว่าตากก่อน
เออไล่ลงสุดทาง
แล้วก็ลงไปเก็บก้อนหิน
เออแล้วก็ลงไปเก็บก้อนหินกันที่โต๊ะเขา
จะตก
เห็ดบาปเห็ดเวรข่อย
ไหลลงจะแต่เขาจะให้ละเบือ
ไปเก็บก้อนหิน
ไอ้ไอ้ปุ๊มันก็เออรู้ทันไง ว่าเขาเขาพูดประชดเฉย
ข่อยก็บ่ลงเข้าห้องน้ำข่อยก็ยังบ่ลงข่อยยังขัดจับทีม
ย่างไปปลาเนาะ
ๆเพิ่นยันเพิ่นยันเขามีท่าเอาเพิ่น
ถูกแล้วล่ะ
เออ
มากิน
มามากินค่อยกินมาม่า
เปิดเจ้าบ่ผู้เด็ดว่ะรัฐบาลไม่ไม่ไม่ค่อยจะนั่งตรงนี้มันเด็ด
พี่เอ้ยกินแซ่บด้วยมะนาวทั้ง
นี่มาไหน
เออมีเป็นเบอร์กินน้ำมูนี่ละ
กินด้วยกันละ
โอเค
ยังกินน้ำโม่แล้วไม่เอาแข็งออกนั่นนี่
เออมีมีออกก็จะดอก
เอาหุ่นเอาแข็งมันเจ็บนี่
เป็นเรื่องไปเก็บผักหวาน
ร้อนแดดแล้ว
ร้อนเหมือนกัน
ได้ไหม
แล้วหาหน่อไม้ไหม
ได้
ไม่ได้หา
ก็ได้เล่ม
บุกสวนแม่บุญถินบ่
บุกสวนแม่บุญถินแหละ
ตอนแรกก็
เขากะว่าจะไปอยุแม่เขาไม่มาสักที
ตอนแรกก็เฮือนแม่หลากับพ่อได้อยู่
เป็นไม่ดากระดอกก็มีเนาะยอดก็มี
อืม
ของยายอุ่นกระโดดของท่านโอ้โห
เออของค่อยของค่อยน่ะ แต่เสียดายค่อยเก็บก่อนแล้ว อืม
พ่อได้อยู่
ต้นเดียวอ่ะปัทบ้านทั้งดอกทั้งยอดน่ะอู้ได้เยอะอยู่นะ
เนาะ
ต้นพลัง
จะไม่ไปหามินน้อยเหรอ
อยู่ไหน
ไป
อืม
อยู่ลุง
จำปาดงอ่ะ
อืมแล้วก็กลับมาพบแอนไปไหมหนีจากกกอก
แอนแอนจะไปวันนี้บ่
หาแอนก็โม่นแล้วมาวันอาทิตย์โน่นแล้วเขาก็จะไปวันนี้เจ้าก็หนีจากกกอก
ห่วยห่วย
เดี๋ยวค่อยคุม
อ้าวไทยกูกอก
มันสิกระทันหันพูดบ่
หอบเสื้อผ้าไปเลยยางเยิงก็ไม่ได้กรีดแล้ว
คนตอนนี้คนกกอกมาให้แม่พีอยู่แล้ว
ยางเยิงยางเยิงก็ไม่ได้กรีดไปโลด
ไปว่าบริกรีดมื้อเช้านี้ก็ไป
กรีดอยู่บ่
อยู่
บ่มันออกไหมล่ะแม่พี่
จำปาดง
มื้อเช้านี่ใครอยู่เลย
บ่
จำปาดงหันษา
ตกเด้
จำปาดงหันษาไว้
ของอีพ่อเชื่อออกเต็มกระโปงได้หรอมา
เดี๋ยวค่อยมาพร้อมแอน
ว่าเมื่อวาน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็มา
ออกอยู่ได้
อืมเดี๋ยวน้องก็มามื้อเช้ามันหนาวดิอากาศมันหนาว
เออมันเย็น
หม้อตกเลยเมื่อคืนนี้นะหม้อยาสายขาด
ฮะ
ไปต้มน้ำอาบ
โอ้โหมันนี่จะหนาวหรือไม่ทันได้ต้มจะคือละปีนี่นะ
ยังสบายใจเลย
มันหายหนาวมาแล้วเลยเจ้าถึงจะมีฝน
เมื่อไหร่มันจะหายหนาวอ่ะเดือนสี่ยังไม่หายเลย
จำปาดง
ทางบ้าน
ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
จังหวัดถูกโอ้ยหลายแห้งแต่ของของเขา
บ้านเรานะพลังร้อนฝนก็ตกนะ
กูจักบ่ค่อยไม่กินก๋วยเตี๋ยววันนั้นน่ะ กินมื้อบ่ายโมงแล้วบ่ายสองแล้วสองก็สองจ๊อกๆเลยอืม
จะกินนี่แล้วเออ
ค่อยกินไม่แล้วกินแก้คัดซื่อๆได้มื้อนี้แกกินแก้หิวซื่อๆได้นี่แล้วกินตำโทแล้วคือมีแล้วจังนั้นหรือกินข้าวแบบ มีกินข้าวแบบไม่พอฟ้าวนะนะมาแล้วคือจักผือฟ้าวจะไปเอามะขามเขารถ ฟ้าจะมาส่งของยังไม่ทันผมก็ไป
มีทั้งสามรสมีทั้งหวาน
แมนมีมด
มีหมด
ออเดอร์พอกำลังเข้าเลย
ออเดอร์ข้าวกำลังดี
อืมใช่มะขามสามรสก็คนสั่งดีนะ
อืมไปดูข้าวเยอะ
มาแล้ว
สามรสเอาไปใส่น้ำตาลใส่พริก
มี เอฟ ซี โทรมา
ไปแซ่บ
มี เอฟ ซี โทรมาหาขอเบอร์ไหมพี่
ทำเป็นทำเป็นแต่ แต่ก็ไม่อร่อยเหมือนไม่พีทำนะ ขนาดป้าฝนยังยอมรับเลย เจ้าเอ็นนั่นเลยของเจ้าบุญเสีย
ข้อซิมตั้งปีกายนี่นะอร่อยแท้
นี่คืออะไร
อีหลี
มะขามเปรี้ยว
ควายขี้ยอหาง
เปรี้ยวอมหวานหวานอมเปรี้ยว นี่แหละสามรส
หาง
บ่ได้ย่องบ่ได้ย่อง
ทำไมไม่ใส่เครื่อง ยัง
แม่พี่เฮ็ดแซ่บอีหลีได้
นี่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 
ซิมดู ของ
บอกว่ามันก็จาง
อันเดียวกันนั่นล่ะ
มะขามมันก็เลยไอ้นั่น
เดียวกัน
อันเดียวกันกับแม่พีเอามาของเสาหมิวนั่นเลยว่ะ
อืม
อร่อย
เนื้อมะขามเขาสวยเลย
ถ้าไปใส่น้ำตาล
เผ็ด
กับพริกจะอร่อย
แม่พี่ใส่ กระป๋องแล้วมันจะอร่อยได้
เพราะมัน
หวานอมเปรี้ยว
ไปส้มๆหวานๆเจมางานก็เพาะมะขามแต่เก่าเฮาละมงเขาผู้เฒ่ามามงนะ
มะขามโบราณ
โบราณ
ฉันจะลงก่อนนะฉันฉันจะฉันจะไปต่อ
โบราณ
กรุงเทพใบใบละสองบาท
ตอนออกใหม่ๆสูงมันด่างทีแรกนะห้าใบยี่สิบบาท
มาไหม
เตางอย
มา ไปหาแม่นี่เอาไปวิ่งเลย
กินนะห้าใบ
จะไม่อ้วกได้ยังไง